นี่ฮะ ต่อคันคูนี่ฮะของลุงสนองนี่ก็มีพริกมะเขือมีอะไรหมดเลยฮะในช่วงนี้ ปลูกเต็มพื้นที่ตอนนี้พื้นที่ที่ได้ผลผลิตกี่ไร่ฮะ
นะ
อีกฟากได้ยินเสียง
หน้าฝนแล้วก็
ลั่นๆนั้นก็กำลังครับหน้าฝนก็ลง
หน้าฝนแล้ว
ทุ่งนาด้วยฮะนี่ ลั่นๆนั่นก็กำลังขุด บ่อเพื่อเลี้ยงกุ้งฝอยฮะ จะเลี้ยงกุ้งฝอย นี่ฮะเดินตาม <laughs> โอ้ด้านนี้นี่มีพริกด้วยครับนี่ นี่ฮะเกิดทุกต้นเลยฮะตอนนี้ นี่ฮะเต็มเลยปลูกตามขอบ
ขอบ
นี่ฮะอีกตรงกลางก็ไว้เป็นทางก่อนแล้วก็มีลงนา
อืม
อีกฝ้านที่เห็นก็จะเป็นต้นมะม่วง มีพันธุ์อะไรบ้างเนาะนี่
มีมะม่วงมีพันธุ์ มะพร้าวอะไรนะไอ้ น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นี่น้ำดอกไม้ที่
น้ำดอกไม้พริกขี้หนู
ขายดีที่สุดก็น้ำดอกไม้เลยครับผมว่าเพราะว่า
พริกขี้หนูปีเนี่ยขายดี
คนทั่วไปก็จะจะกินเยอะฮะจะกินเยอะ
ที่ทำมีแปลงเกษตรนี่เห็นไหมวางท่อมา
นี่ฮะ
คูบ่อน้ำคือมี
มีน้ำผ่าน
มีไผ่กิมซุง
นู่นฝั่งนู้นค่ะด้าน
เออไผ่กิมซุงกินหน่อทั้งปี
นะครับคุณลุงก็จะมี
มีบ่อน้ำ
ฮะ
การบริหารจัดการน้ำอย่างดีมากเลยครับนี่ก็ขุดสระลูกอย่างใหญ่ครับประมาณสัก
เนี่ย
เมื่อมึงก็ได้
สี่ไร่ครับ
ครับมาเบิ่ง
สามัน สะประมาณสี่ไร่
วันนี้เปลี่ยนเครื่องเมื่อกี้ไม่ได้เอาไม้กันสั่น
ตามช่องเชเชฟไปเลยครับ
นี่เห็นไหม
ผู้สัมภาษณ์ครับ
อันนี้สาย
อันช่องเครื่องจักรช่องเครื่องจักร
อันนี้มะม่วงที่เกษตรเขาให้มา
ครับ
วันนี้พา
ก็ตามคณะก็จะมีมะม่วง
ทุ่งเลยครับ
มีทุกอย่างที่กินได้
กล้วย
พอเพียงครับ
มีพริก
คิดอยากกินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นก่อนใช่ไหม
เออปลูกก่อนคะน้าชยา
นี่ต้นชยา
ปลากินนี่สุดยอดเลยนี่ปลาปลาพวกปลานิลปลาตะเพียนปลานี่กินอย่างดีเลย
โอ้
โอ้นี่อาหารปลาก็
เป็นอาหารปลาอย่างดีเลย
ครับ
มีครับนี่
เขาเรียกว่าคะน้าชยา
น้ำใจยา
นี่ฮะตะไคร้
ลุงจะ
มีครบ
นี่ไหม
อยากขายอะไรก็ขายอยากกินอะไรก็กินอยากแจกอะไรก็แจกครับตอนนี้
นี่ ตะไคร้
เนี่ย
ดูทุกอย่างครับ แต่ถ้าใครอยากจะช่วยอุดหนุนก็มาได้ครับ
นี่ก็น้ำก็ ติดปั๊ม
มาได้
ติดปั๊มตัวหนึ่งครับนี่
ซื้อได้ครับ
ทิ้งลงแป๊บเดียวกินแม่มีหน่อไม้
นี่ฮะนี่ไผ่
มีหน่อไม้กิมซุง
นี่ก็ลงปลานี่ลงปลาอะไรครับสระใหญ่
มีหน่อไม้กิน
สระ
ปลานี่ บ่อนี่ประมาณ ประมาณไม่ถึงสี่ไร่ดีหรอกสามไร่
อืม
สามไร่สามงาน
ครับลงอันนี้ลงปลาหรือปลาธรรมชาติ
ปลาทุกอย่าง
ปลาทุกอย่าง
ปลานิลปลาตะเพียน ปลายี่สบปลาบึกปลาบึกกำลังจะเอามานี่เห็นไหมตอนตรงนี้ก็มี
ฮะ
ใช่ธรรมดาครับ
อันนี้ไม่ใช่นั่นนะเนี่ย
นี่ก็
ระบบน้ำก็จะมี
ตะไคร้โอ้อันนี้อะไรนี่
อันนี้
หน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่า
รากสามสิบ
รากสามสิบ
อ่าเป็นตัวยาเออที่ตัวยาเห็นไหม
อ๋อที่ว่าทำยา โอ
เขาปลูกรากสามสิบ
้ อันนี้ ถ้าเกิดก็ส่งที่ไหนฮะนี่มีส่งไหมหรือเขามารับ
กิโลละสามพันเห็นไหมนะตรงเยอะเลยตาสำริดไง
เขามา มีมีที่รับ อ๋อส่ง
ที่เขาโฆษณาในวิทยุน่ะนี่นี่คือรากสามสามสิบเห็นไหม
ใช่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  ครับ
ต้นรากสามแบบนี้ตะไคร้ต้น
เก็บยอดขายใช่ไหมครับหรือหรือเก็บ
ตะไคร้ต้นหัวใหญ่กว่าตะไคร้เราธรรมดา
ราก อ๋อ
ปลูกเป็นแถวไปนู่น
อ๋อ
นี่ฮะ
คุณลุงปลูกหลายอย่างมากเลย
อันนี้คือรากสามสิบ ไว้เป็นยา
นี่ครับพามาเยี่ยมสวน
ทุกอย่างมาได้เลยไผ่
เชิงเกษตรของลุงสนองอยู่บ้านกวดค่ะลุงสนองนามสกุลอะไรนะ
สนองนาดีนั่นป้าต้น
นี่ลุงสนองหน้าดีฮะเป็นเกษตรกร
นี่ครับเจ้าของแกพาชม
มาทางนี้มันจะมีไอ้นั่นอีก
วันนี้ลองมาเปิดช่องใหม่ฮะเนี่ยวันนี้ลองดู
เดี๋ยวยังไงถ้า
เดิม
ท่านครูอาจารย์ผออยากพานักเรียนมาทัศนศึกษาก็มาได้ครับผมมาแนวนี้
มาได้มาได้เขาติดต่อมาหลายคนเลยแต่มันยังไม่พร้อมเลย
นี่ฮะ
ตรงนู้นก็มีไก่พันเนื้อไก่ไข่
กำลังลุยฮะกำลังลุย
มีหมูไก่หมูป่า
เนี่ยผมชอบตรงนี้นะฮะนี่ ที่ที่สบายที่สุดก็เปลนี่นะฮะ
หน่อ กินทั้งปี
<laughs> นอนเย็นๆ
ไป
มีไผ่เขาเรียกว่าไผ่กิมซุง
กินได้ทั้งปี
ไผ่กิมซุง
กินหน่อทั้งปี
พืชก็ปลูกเยอะครับผสมผสานนะครับ
กูอยากก็มีต้นยางนา ต้นยางนาแก้วมังกรแก้วมังกรนี่ปลูกแบบธรรมชาติมันจะได้
แก้ว
นี่นี่ครับ
ขึ้นกิน
ครับ
แก้วมังกรก็มี
ม่วงขาวครับ
นี่แหละ
ผลม่วงผลขาว
เออม่วงบนขาว
นี่ฮะ บ้านผมปลูกสีม่วงไว้หวานแต่มันหน่วยเล็ก
โอ้
อันนี้ต้นยางนา
ยางนา
นี่ครับยางนาก็มีครับ
ระบบน้ำเราจะสูบปั๊มก็ได้ไฟฟ้าก็ได้ เอาแบบไหน
นี่ฮะมันแก้วมังกรจะเน้น
นี่แหละ
นี่มีของดีด้วยครับนี่
ใส่
ลั่นครับนี่ของดีเลยครับนี่
ลันดักปลาไหล
ตักปลาไหลของช่องผมดูครับผมแย่ง
ให้ให้เลื้อยตามธรรมชาติฮะ
อืม
โอ้นี่อีกฝ้าหนึ่งนี่
แล้ว
มี
ก็
ตรงก็ชะอม
ชะอมด้วยครับนี่ โอ้โหครบเครื่องจริงๆเลยครับนี่
ฝ้านี้ก็จะ
มีทั้ง
ข้าวโพด
มีโอ้โหที่ผมกล่าวมานี่กล่าวย้อนกลับไม่
มีครบ
อัน
ครบเซตเลยครับ
ได้ครับมันเยอะเกินผมจำไม่ได้
นี้ต้นตะเกา
ไหนฮะ
หรือเขาเรียกว่ามันปลานะสวยเออต้นกันเกาหรือมันปลาเนี่ยสวยอันนี้
กันเกลา อ๋อ ครับ ถ้าปลูกเป็นไม้ล้อมก็ได้ฮะกันเกลานี่
ไผ่กิมซุง ไม่ต้องไปปลูกเยอะ
ครับ นี่ก็ปุ๋ยหมัก
อันนี้เขาขยายพันธุ์ยังไงครับเนี่ย
ขยายขยายพันธุ์หมายถึงว่าเนี่ยขยายพันธุ์ได้แล้ว
<laughs> นี่ฮะ
อ๋อนี่ครับ
ตัดตรงนี้อ่าตัดตรงนี้
อ๋อมีราก
ตัดตรงนี้แล้วก็เอา ต้นนั้นไว้แล้วก็มีรากเพาะไว้แล้วก็บอก
เอาครับคลิปนี้
อ๋อครับ
ฝากมาเยี่ยมมาเยียนฮะนี่
ต้นละหนึ่งร้อย ที่เขาเขาเพาะ
ต้นละ
ท่อนพันนะ
เขาเพาะพร้อมที่จะไปใส่ถุง
ท่อนพัน
ต้นพันธุ์นะ
ฮะ
อ๋อนี่ทางนี้ก็มีข้าวโพดด้วยครับนี่
อันนี้ข้าวโพดของตัวเอง
โอ้ครับนี่ครบเครื่อง
อืม
เนี่ยไถเองเลย
เลย
ตรงนู้นก็
นี่ครับข้าวโพดก็มีครับนี่
ตรงนู้นก็ถั่วดินถั่วลิสงนะที่เขา
โอ้
ขายหน่อย
โอ้ครบเครื่องเลยคุณลุงทำหลายอย่างมากเลย
อันนี้แค่แค่ที่เดินนี่กี่ไร่นี่ ตรงนี้เฉพาะตัดมาเนี่ย
อันนี้แปลงนี้ยี่สิบไร่ทั้งหมดในหกสิบสามไร่
โอ้
ที่ดินตรงนี้ใช่หมดเลย
อันนี้เราพาดูแค่
ทางถนนนี่ถนนส่วนตัว
ย่อยๆนะฮะนี่เรา
แกทำถนนเข้าส่วนตัวเลยครับส่วนบุคคลเลย
เราดูแค่นิดเดียวครับนี่ <laughs> นี่เดี๋ยวเอาคลิปแรกเอาสั้นๆก่อนฮะ
เห็นไหมนี่ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพดต้องใส่ระวังสายน้ำหยดทำอย่างนี้
นี่ก็จะวางระบบน้ำ ฮะ ใส่น้ำหยด
ปลูกหน้าฝนต้องให้มีคันคูอะไรขึ้นเนี่ย
ครับ
เห็นไหมเพื่อประกันน้ำมันจะไหลลงที่นู่นสะดวก
อ๋อครับ
มีสายน้ำหยดป้องกันน้ำ
อายุกี่เดือนเก็บผลผลิตได้ครับนี่
อันนี้ สองเดือนสิบห้าวัน
สองเดือนสิบห้าวันนะครับ
อ่ายาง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 นั่น
พี่น้อง ก็นับวันรอเลยนะครับถ้าใครสนใจข้าวโพดก็จะมา
น้ำมันรอเลยมาเก็บ ผลผลิต
อันนี้ต้นยางอันนี้
เลือกตามลาดยางเลยติดลาดยาง
<laughs> นี่ก็กำลังลงฮะ
กล้วยเขาเรียกว่ากล้วยราชินีที่เอามาพันธุ์ใหม่
กล้วยราชินีฮะน้ำว้า
กล้วย
ราชินีก็จะเป็นต้นใหญ่
กล้วยราชินีครับ
เห็นไหม
หน่วยใหญ่
ตรงคนครูนี่มีต้นยางนา มีต้น
นี่ฮะก็ปลูกยาวถึงนู้นนะครับ
นี่ก็จะทำทางเข้าสะดวกสบายครับทุก
ราชินี
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณลุงถนอมครับ
ตรงที่มีผลผลิตของแกก็จะมีทำทางเข้า
ก็ขอให้
ทางเข้าตลอด
เลยนะครับ
ปังๆครับไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ
อืม
ที่นา
อืม
ถ้า
โอ้
ที่ดินเหลือๆก็ปลูกปลามันปลูกมันอย่างงู้นเห็นไหม
อืม